เมื่อสักครู่กดผิดว่าจะกดเซลฟี่ไปกดปิดอ่ะตอนนี้เราจะได้ก็เดินดูบรรยากาศเนี่ยเขากำลังห่มผ้าทยอยมาเดี๋ยวเราเดินรอบพระเจดีย์หนึ่งรอบก่อนจะได้เห็นว่าห่มผ้าไปถึงไหนละ ดูด้านหน้าพระเจดีย์ด้วยดีกว่านะ นี่ด้านหน้าพระเจดีย์ ห่มผ้ายังมาไม่ถึงนะตรงนี้ นี่โอ้โหยาวไกลประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรนะ ประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตร ไกลมากตอนนี้เราเดิน วนรอบพระเจดีย์เป็นหนึ่งรอบแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มเห็นจุดเริ่มต้นที่เขาเริ่มห่มผ้ากันนี่ แล้วก็ เป็นการบูชาพระพุทธเจ้า นะที่มหาเสยยะเจดีย์ ส่วนโยมที่เป็นสุภาพสตรีก็ส่งกำลังใจอยู่ด้านล่าง ส่งแรงใจอันสำคัญแล้วก็ช่วยส่งผ้าขึ้นมาตอนนี้ผ้าขึ้นมาหมดแล้ว แต่ว่ายังห่มไม่เสร็จนี่จุดเริ่มต้นเขาเริ่มห่มตรงนี้นี่นี่นี่เขาผูกเอาไว้เขาเป็นมืออาชีพนะเป็นพระชาวศรีลังกาเขาห่มอย่างดีเลยไหม แล้วหลังจากนั้นเขาก็ ค่อยๆห่มไปเรื่อยๆนะค่อยๆห่มไปไล่ไปเรื่อยๆนะ จนเนี่ยเราดูนี่ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆไปทางโน้นโน้นนี่ไปเรื่อยๆโอ้ยาวนี่แล้วก็มีโยมอยู่ด้านล่างนี่กำลังส่งแรงใจกันขึ้นมาโอ้โหมากมี นี่แล้วก็ผ้ามาดูผ้าทางด้านนี้นี่ผ้า โอ้ยาวเลยตอนนี้ผ้าเรายาวมากนะห่มบูชาพระเจดีย์แห่งนี้นะเป็นการถวายเป็นพุทธบูชา ข้างล่างก็ระหว่างรอก็ถ่ายรูปกันไปนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะสวดมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาด้วย นะหนึ่งร้อยสิบเมตร ที่มหาไสยเจดีย์ที่ภูเขามหินตะเลแห่งนี้นะ โหนี่เขามีบางท่าน เอาเงินรูปีศรีลังกาเนี่ยมาวางบูชาด้วยเนี่ย ก็มี สุภาพบุรุษนะจะกับพระภิกษุจะอนุญาตให้ขึ้นมาอยู่ข้างๆพระเจดีย์แล้วก็นำผ้าสีเหลืองทองมาห่ม บูชาพระเจดีย์ ซึ่งผ้าผืนนี้ทางคณะของเราก็ได้ตั้งใจมาแต่เดิมตัดเย็บมาจากกรุงเทพ นำมาแห่งนี้ ก็มีเจ้าภาพร่วมๆกันเลยท่านร่วมบุญกันคนละเล็กคนละน้อยเป็นเจ้าภาพกันมาเพื่อมาถวายบูชาแด่พระพุทธองค์ เราก็เดินทางเดินให้รอบหนึ่งรอบพระเจดีย์ โอ้เจดีย์นี้ห่มสวยมาก ใกล้เสร็จแล้ว นะเหลือจะให้ถึงตอนปลายแล้วกำลังจะครบแล้ว เรามานั่งลุ้นกันว่าหนึ่งร้อยสิบเมตรเราพอดีหรือเปล่า ขาดหรือเกิน ดูซิว่าขาดหรือเกินแล้วดึงเชือกไปผูกกันได้นะถ้าขาดนะเชือกดึงถึงเปล่าลูก นะนั่นนะ นะเดี๋ยวช่วยกันดึงน่าจะดูก่อนว่าขาดหรือเกินเดี๋ยวเราค่อยๆดึงไป นะดูโอเยอะมากนั่นเด้อ ดึงให้ตึงยังไม่ตึงนะขอให้ตึงอีกนิดนึง อีก
ขาดเยอะ
เยอะเลยเหรอ
ขาดเยอะเลยครับ
ประมาณกี่เมตรได้
แปดประมาณ
ประมาณ
สิบฮะ
สิบเมตรเดี๋ยวคราวหน้าจะได้เพิ่มเป็นร้อยยี่สิบเออไม่ถึงสิบไม่ถึง
เขาบอกเขาเดี๋ยวเขาไปหาอุปกรณ์มาผูกให้ครับ
เหรอเชือกไม่ถึงด้วยเหรอ
ใช่ครับอาจารย์
ขาดประมาณแปดเมตร
ไม่ถึงหรอ โอเคขาดนิดนึง
ขาดประมาณแปดเมตร
ประมาณแปดเมตรทางนั้นก็ต้องประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร
ร้อยยี่สิบอ่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวคราวหน้าเราเพิ่ม ขอสร้อยคอทองคำเดี๋ยวทองมันขาดระหว่างผูกอยู่เนี้ย <laughs> ขาดไปประมาณแปดเมตรนะเขาบอกประมาณแปด
ข้างล่างเลย
แต่ดูแล้วไม่ถึงไม่ถึงแต่ตีว่าแปดเมตรแล้วกันนะสาธุ
ผมนับเก้าเอา
อ๋อสาธุ
นับโดยข้างล่าง